Mind&Nat
บันนี่บันนี่เธออยู่บ้านหรือเปล่าบันนี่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 เธออยู่บ้านไหมเธออยู่บ้านไหมเออ
อ๋อต้องอยู่แล้วสิชายเกิลฉันไม่น่าไปเก็บขยะมาไว้ในบ้านเยอะเลยไม่มีที่จะไปนอนเลยเนี่ยเข้าไม่ได้เลยเนี่ยจะไปนอนทีก็ลำบากดูสิ
โอ้ยว่าแต่เธอเอาขยะพวกนี้มาทำอะไรเต็มไปหมดเลยน่ะ
ก็เห็นมันน่าเก็บมาดีชายเกิลฉันก็เลยเก็บมันมาไว้ในบ้านก่อนเผื่อจะได้ใช้ประโยชน์ไงแต่ว่าฉันใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยฉันก็เข้าบ้านเธอไม่ได้เหมือนกันเยอะไปหมดเลยนะเธอคิดว่าเธอจะได้ใช้อะไรเหรอ
ไม่รู้ว่าเผื่อได้ใช้อนาคตไงชายเกิลมันต้องมีดูสิอ่างอาบน้ำเนี้ยในอนาคตถ้าเราต่อท่อแป๊บใช่ไหมนี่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 เห็นไหมโอ้พลุงพลังนี่แล้วบันนี้ก็จะกระโดดลงไปอาบน้ำได้เห็นไหม
ประโยชน์มันเยอะจริงๆเลยว่าแต่เธอจะเอามันไว้ในบ้านอย่างนี้เหรอ
ใช่ประโยชน์เยอะอย่างนี้ฉันก็เปิดประตูให้หน่อยนี่ประโยชน์เยอะอย่างนี้เอาไปไว้ในบ้านชายเกิลด้วยเลยย่า
เปิดแล้ว เดี๋ยวบันนี่
ไปเก็บไว้ในบ้านชายเกิลด้วย
โหย
นี่แน่นี่แน่
นี่คือเออเธอไม่ต้องขออนุญาตฉันเลยใช่ไหมนี่
เฟี้ยงเข้าไป แหมฝากเก็บไว้อันหนึ่งโอเคนะ
ก็ได้ก็ได้บันนี่ถ้าเธอเอามาฝากบ้านฉัน
หมดเลย หมดเลยละกัน
ไม่ได
ไปเก็บไว้ห้มดเลยละกันเย้ นี่นี่นี่รูปปั้นอันใหญ่
ลกบ้านเธอคนเดียวก็พอแล้วไม่ต้องเอามาไว้บ้านฉัน
ชายเกิลฝากรูปปั้นอันนี้ด้วยได้ไหม
อันนี้ไม่เอานะอันเดียวก็เกินพอแล้วนะบันนี่
ออกไม่ได้แฮะชายเกิลรูปปั้นมันใหญ่เกินดันดันโอ้ไม่ได้แฮะวันนี้ก็ออกไม่ได้ด้วย
ฉันว่าไว้ในบ้านเธอนั่นแหละ
รูปปั้นไม่มาแฮะชายเกิล ว้า
เธอเป็นอะไรนะ
รูปปั้นมันผลักฉัน เอ่อชายเกิลฉันว่าฉันเข้าบ้านไม่ได้ได้แหละคืนนี้จะนอนยังไงอะบ้านชายเกิลบ้านชายเกิลนอนบ้านชายเกิล
โอ้โหบันนี่เธอนี่วันนี้จัดการจัดแจงอะไรคนเดียวทุกสิ่งอย่างเลยนะ
นอนบ้านเธอได้ไหมเนี่ยคืนนี้เนี่ย
ให้นอนด้วยก็ได้คืนหนึ่งแต่ว่าเธอห้ามเอาของอะไรมาใส่ไว้ในบ้านฉันนะเอาบันนี่
ไม่ทันแล้วชายเกิลเฮ้ยเฮ้ยลังนี้ก็น่าเก็บตู้นี้ก็น่าใส่โอ้ยถังนี้ก็น่าเก็บลังไม้โอ้โหเก็บให้หมดเลยเฮ้ยเย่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 
ฉันยังพูดไม่ทันขาดคำ เออ นี่บันนี่
โอ้ยฝากของไว้ก่อน
ฉันอยากรู้มากเลยว่าเธอไปเอามาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
กองขยะไงมันอยู่ในกระเป๋าสามมิติของบันนี่เองแหละบันนี่ก็เลยเอาออกมาเก็บไว้ตรงนี้กระเป๋ามันหนักกับชายเกิลแต่ว่าแต่เราจะเข้าไปนอนบ้านชายเกิลยังไงเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยบันนี่เธอเอามาไว้อย่างนี้มันก็นอนไม่ได้ทั้งสองบ้านแล้ววะดิโอ้ยโอ้ย
โว้ ชายเกิลออกดีกว่าโอ้ยถ้านอนไม่ได้ต้องทำยังไงเนี่ยโอ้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 แผ่นดินไหว
โอ้
ปิดประตูปิดประตู
ยฉันว่านะเธอไปหาที่ไว้ดีกว่าไหมอย่ามาไว้ในบ้านเลยเดี๋ยวแมงมงแมงมุมสัตว์ลงสัตว์ร้ายงงงูก็เข้ามาน่ะ
โอ้แล้วฉันจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนชายเกิลต้องไปถามลุงดีกว่าว่ามีที่ไหนให้เก็บบ้างบ้านชายเกิลก็ไม่ได้หรอ
เธออย่าถามฉันเลยนี่เธอเก็บไปแล้วน่ะ
ไม่หมายถึงเก็บไว้ตลอดไปไม่ได้เหรอบ้านชายเกิลน่ะ
บอกว่าไม่ได้ยังไงเล่า
เฮ้ยเซ็งจังเลยเนี่ยไปถามลุงละกันอุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงเหมือนบันนี่ยายก็วิ่งอีกแล้ว เฮ้ยชายเกิล
ทำไมลุงรู้ว่าลุงจับเสียงฝีเท้าเราได้ขนาดนี้เลยเหรอเราเดินดังเหรอบันนี่
นั่งลงใช่นั่งลงนั่งลง อืมพวกเธอย่องมาใช่ไหม รู้อีกแล้วอะ
เฮ้ยฉันว่า
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ลุงต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้แน่เลยนะบันนี่
จริงด้วย
ไม่ต้องอ้อมเข้ามาทางเดิม
เอ๊ะ
ไอ้ตายเลยใช่เขาเราต้องเดินทางเดิม
ลุงมีตาอยู่ตรงไหนน่ะ
นี่นี่กลับทางเดิมทางเดิม
อืมใช่กลับมาทางนั้นแหละ
เราเข้าไปแล้วเราตะโกนแห่ใส่ลุงเลยโอเคไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมฉันรู้ไม่ต้องมาแห่ใส่ฉัน
โอ้ยให้ตายเถอะไม่ต้องไม่เซอร์ไพรส์นะอ่ะลุงหวัดดี
สวัสดีลุงว่าจะมาเซอร์ไพรส์สักหน่อย
หุย ใช่นั่นน่ะสิหุยเซ็งเลยบันนี่เซ็งเลย
โอ้ยพวกเธอไม่ต้องเซ็งนะพอดีฉันติดกล้องวงจรปิดไว้อะนะ
กดเซอร์ไพรส์เลยนะแต่ก็เนาะ
ใช่เออจะว่าไปมาหาลุงก็ดีแหละชายก็มีเรื่องจะมาฟ้องลุงน่ะ
เรื่องอะไรเหรอชายเกิล
บันนี่ไปเก็บของจากกองขยะมาเต็มเลยน่ะจนขนาดเก็บบ้านตัวเองไม่พอแล้วเอามาใส่บ้านชายเกิลน่ะตอนนี้ชายเกิลกับบันนี่ไม่มีที่นอนแล้วเพราะบันนี่เอาของจากกองขยะมาใส่ไว้ในบ้านเต็มไปหมด
ทำไมบันนี่ทำอย่างนี้อ่ะไปเก็บของถังขยะแล้วไม่บอกลุงลุงจะได้ไปเก็บด้วย
เอา
โอ้ยใครจะไปรู้ว่าลุงอยากได้อะลุง
เอ๊ะ อ่าอืม
เดี๋ยววันหน้าบันนี่พาไปด้วย
ลุง
แต่ว่าลุงไม่มีที่เก็บอ่ะนะไว้บ้านบันนี่กับชายเกิลได้ไหม
เอ๊ะ
โอ้ยจะไว้ยังไงอะมันเต็มแล้วลุงถ้ามีที่อื่นให้เก็บว่าไปอย่าง
ลุง นี่เอ้า
ที่อื่นให้เก็บเหรอรู้สึกว่ามันมีโมเตลแถวๆนี้นะเขาปล่อยให้เช่าฟรีอยู่นะช่วงนี้นะพวกเธอเอาของไปเก็บในนั้นน่าจะได้อยู่
เออ
แต่ก็จะงึกงักอะไรเมื่อกี้
ก็ชายก็มาฟ้องลุงแต่ทำไมมันผิดคาดไปหน่อยน่ะลุงกับบันนี่เข้าปี่เข้าขลุ่ยกันเลยน่ะ
มันของมือสองของขยะของพวกนี้มันมา reuse recycle ได้
นี่ไงชายเกิลเธอไม่รู้ไงว่ามันมีความสำคัญของขยะขยะใช้แล้วทิ้งก็จริงแต่มันสามารถที่จะนำกลับไปใช้ใหม่ได้นะบางอย่างรู้หรือเปล่ามันคือการ reuse
ฉันก็เข้าใจอยู่หรอก
นะลุงเนาะ
เฮ้อแต่เธอก็เอฟมาซะเยอะเชียวนะงั้นตอนนี้เราก็คงทำได้แค่แก้ปัญหาของที่มันเยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ้าวลุงใช่อะไรบันนี่ต้องพูดเฮ้ย อ๋อใช่
ก็ตามที่ฉันแนะนำอ่ะมันมีโมเตลอยู่แถวแถวถนนใหญ่ติดริมทะเลนะพวกเธอลองไปดูสิเผื่อจะเจอแถวแถวนั้นนะ
อืม
โอเคโอเคก็ได้ลุง
ได้ลุงแต่ก่อนอื่นบันนี่ขอกินไก่ก่อนนะ
เหมือนเดิมเลย
ไก่ ถ้าเก็บของมาให้ลุงลุงก็จะให้กินฟรีต่อนะได้ของดีๆก็อย่าลืมมาฝากลุงด้วย
ได้เลยลุงเดี๋ยวบันนี่จะเอามาฝากนี่ขอไก่ไม่มีผัก
อ่ะ
อันนี้ของบันนี่ชายก็รออะไรของฉันก็มีผักแล้วกัน
ถูกต้องเลยลุงรู้ใจที่สุด
กินแล้วนะคะ อร่อยมากเลยชายเกิลงั้นเราไปดีกว่าเผื่อเราจะไปเจอโมเตลเดี๋ยวคนมาเช่าแล้วมันเต็มจะทำยังไงเดี๋ยวไม่มีที่เก็บของนะชายเกิล
อร่อยที่สุด ฉันว่านะช่วงนี้น่าจะยังพอมีให้เราเช่าอยู่น่ะเพราะว่าคนยังมาเที่ยวกันไม่ค่อยได้น่ะ
ชายมาติดโควิดไงชายเกิลไปเรารีบไปกันดีกว่าไปกัน่
ใช่ใช่ใช
ว้าวชายเกิลโมเตลตรงนี้เปล่าที่คุณลุงหมายถึงน่ะ
ใช่ใช่ใช่ฉันว่าตรงนี้แหละแต่ว่ามันดูเก่าจัง
มันเป็นโมมันเป็นโมเตลร้างนี่ไม่เห็นมีคนเลย
ฉันว่านะน่าจะพอช่วงโควิดนี่แหละเขาเลยทิ้งร้างไว้อย่างนี้น่ะ
อืมไม่มีคนแล้วว่ะ อุ้ยล็อกเบอร์สี่เบอร์สี่ก็ล็อกชายเกิล
เอ
อุ้ยห้องล็อกหมดเลยแฮะ
เบอร์หนึ่งล่ะ
ล็อกหมดชายเกิล
งั้นไปดูข้างบนก็ได้มานี่
ไปดูชั้นสองดีกว่าอืมออกไม่ได้สักห้องเลยชายเกิลมันล็อกแล้วเราจะเก็บของยังไงเนี่ยดูมาห้องเบอร์สิบดิล็อกหมดเลยแฮะอุ้ยอ้าวเบอร์แปดเปิดได้แฮะโอ้แปดเปิดได้ชายเกิลเปิดได้เปิดได้
เย้
เตียงนุ่มไหมดูสิว้าวเตียงนุ่มดีแฮะ
เอ้ยบันนี่แต่ทำไม
เอ๊ะนี่มันก้อนอะไรเนี่ยอย่าไปสนใจเลยแต่ห้องกว้างจังแฮะ
อย่างนี้เธอก็เก็บของได้สบาย
ฉันว่าเราเก็บของได้เยอะอยู่ใช่จริงด้วยว่าแต่นี้มันก้อนอะไร
ฉันว่ามันก็คงเป็นฝงเป็นฝุ่นเป็นอะไรนี่แหละเพราะมันปิดห้องมันนานน่ะ
เอามันออกไหมชายเกิล
เอาออกสิหยิบมันออกสิบันนี่เธอตีอย่างนั้นมันจะออกเหรอเออ
หยิบออกเหรอ เออไปไปไปเอาไปออกไปนอกห้องดีกว่าฉันก็ฉันว่ามันเป็นอึช้างหรือเปล่า
ไงนี่ไง ให้บันนี่ช้างจะมาอยู่ในนี้ได้ไงนี่ฉันทิ้งไปแล้ว
เย้อุ้ยมันขยับมันขยับโอ้
อุ้ย อุ้ยมด
ว้าว
มันเป็นมดเหรอ
ว้าวมดมด
มดไม่ไม่ใช่มด
มดไม่ใช่ไงมันคือมด Cartoon Cat Cartoon Cat มดเอ๊ะอะไรเนี่ย
ไม่ใช่มดว้าย
บันนี่งงไปหมดแล้ว เอาแจ็คเกิลไม่อ้าแจ็คเกิลแล้วแล้วบันนี่
บันนี่มันไม่ใช่มด มันมันเป็นแมงมุมเฮ้ยไอ้
บันนี่จะเอาทางไหนกระโดดกระโดดหนีกระโดดหนี
เร็ว เร็ว
เออว้ามันเดินในอากาศได้ด้วย
มันเป็นแมงมุมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยชายเกิลฉันว่าห้องนั้นไม่น่าเช่าแล้วแหละมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้แฮะเฮ้ย
เฮ้ย ไข่อะไรก็ไม่รู้จะเป็นมดจะเป็นแมงมุมฉันก็บอกไม่ถูกเลยน่ะโอ้
เออนี่มันใช่ก้อนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ฉันรู้สึก ว่า หน้าตามันคล้ายๆกันเลยน่ะว้าย อุ้ยมันเป็นตัวใหญ่เอามันออกต้องเอามันออกว้าเออเออเออ ทำยังไงกันดีนะ
อยู่ๆมันก็ฟักออกมาเลย โอ้มันออกไปข้างนอกแล้วชายเกิล
บันนี่เมื่อกี้มันออกไปข้างนอกน่ะ
ใช่ชายเกิลมันเหลืออีกสี่ฟองเมื่อกี้บันนี่นับเลยสามหรือสี่ฟองนี่แหละเราต้องเผามันทิ้งนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพี่แค่คิดก็ขนลุกขนพองหมดแล้ว
ขนลุกใช่ ถ้ามันฟักออกมาทั้งหมดเอ้ยบันนี่ฉันว่าไม่ทันแล้วแหละมันฟักเป็นตัวออกมาหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ยชายเกิลให้ตายเถอะมันออกไปข้างนอกคราวนี้แหละเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่สี่ตัวไม่ได้มีแค่ห้าตัวมันมีในโรงแรมอีกตัวหนึ่งเป็นหกแค่คิดก็ขนลุกขนพองหมดแล้วไอตัวเล็กไอตัวเล็กมาชายเกิล
เป็นเรื่องอีกแล้วไงล่ะ ถ้ามันออกมา เฮ้ยแต่ระยะมันเลยว้ายเฮ้ย
อุ้ยตัวเล็กมา ยิงยิงชายเกิลยิง
เอ้ย โอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันโดนดูดเฮ้ยมันมันมันมีแรงดูดอะไรสักอย่างเลยนะบันนี่เออ
มันไม่มีแรงดูดชายเกิลเธอคิดไปเอง
เฮ้ยมันติดไฟมันติดไฟแล้วฉันว่ามันตายแล้ว
นี่แน่
ย่า
ตายไปหนึ่งอุ้ยตัวเล็กตายไปแล้วหนึ่งไปอีกแล้ว
ว้าย
นี่แน่
นี่นี่อยากรู้ เอ๊ะ
ห้าตายไปสองเหลือสี่เหลือสี่ตัวแล้วคราวนี้
ตายไปอีกแล้ว
โอ้ใจก็ข้างหลังเธอระวัง
ว้าว อุ้ยยังดีนะที่มันยังเป็นแค่ตัวเล็กเนี่ย
นี่แน่ ตายไปสามเหลือแค่สามตัวชายเกิลกำจัดจะหมดแล้วตอนเนี้ย
ว้า
ว้าว
ย
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่
เฮ้ยนี่มัน Cartoon Cat ชัดๆเลยแต่ว่ามันเป็น
โอ้ no
Cartoon Cat Spider หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยมันออกมากันอีกแล้วว้าย
ชายเกิลมันไข่ทิ้งไว้ด้วย ไข่ทิ้งไว้ด้วย
เฮ้ยทำไงดีทำไงดีชายเกิลบันนี่โอ้ยงงชายเกิลเรียกตัวเองแล้วเนี่ย
โอ้ยชายเกิลดูสิยัวเยียเต็มไปหมดเลยแฮะ
ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเลยน่ะ
อุ้ยที่สำคัญชายเกิลมันไข่ด้วยดูสิมันปล่อยไข่ไว้ด้วยอุ้ยถ้าอย่างนี้อุ้ยหยิบออกหยิบออกโอ้โหดูมันไข่สิมันเกิดขึ้นมาเพิ่มแล้วเนี่ย
เว้ย ฉันว่านะมันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยน่ะคนทั้งเมืองต้องโดนมันจัดการแน่
เฮ้ย ด้วยชายเกิลฉันว่าทางเดียวที่เราจะอยู่รอดมีแค่อุปกรณ์เดียวเท่านั้นนั่นก็คือมันไม่สามารถเป็นไปได้อย่างอื่นแล้วชายเกิลมันต้องนิวเคลียร์เท่านั้น
ๆเฮ้ยจัดการเลยเยอะแยะไปหมดเลย
ยิงแล้วนะ นี่แน่ อย่างน้อยเราก็ฆ่ามันได้ไม่หมดด้วย
เอา